สวัสดีครับดรอาร์มครับ
ครับสวัสดีครับคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับติดตามเรื่องของภาษีของทรัมป์ล่าสุดนี่อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างครับกับกลยุทธ์ของทรัมป์ในการ ร่อนจดหมายไปยังประเทศต่างๆก็ดีหรือแม้แต่กับประเทศไทยเองอาจารย์ตั้งข้อสังเกตยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เรียกว่าไม่มีเพื่อนรักนะฮะทุกคนโดนหมดนะครับคุณวาริน
อือหือ
แต่ก่อนเราคิดว่าEU นะครับญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรเขานะครับเขาน่าจะเจรจาได้ดีหน่อยหรือแคนาดาอย่างเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าขนาด EU ก็ยังโดนภาษีในอัตราที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนกันทั่วหน้าครับคุณวาริน
อืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าคิดนะครับเพราะว่า1สิงหาคมเนี่ยแต่เดิมเราก็หวังนะครับว่าเอ๊ะเขายังไม่ได้อ่านไอ้ข้อเสนอของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอ่านแล้วอาจจะโอ้ตรงใจนะครับลดให้เรานะครับแต่ดูเนี่ยนะครับถึงประเทศที่แต่เดิมมีข่าวนะครับว่าน่าจะเจรจากันได้นะครับอย่าง EU อย่างแคนาดาเนี่ย สุดท้ายก็เก็บภาษีเขาสูงมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เลยต้องเตรียมใจไว้เหมือนกันนะครับ คุณวารินว่า1 สิงหาเนี่ยอัตราภาษีที่บอก36%นี่
ครับ
มันจะมาจริงไหมนะครับ แต่ว่าจริงๆจริงๆนี่คุณวารินเป็นทรัมป์นี่คุณวารินคิดว่า ทำจริงไหมฮะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่เขาเรียกแปลว่าดีทาโก้สุดท้ายทรัมป์ always chicken out ครับ
คือถ้าจะดูจาก pattern ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแค่การขู่อะครับเอาเข้าจริงๆดูอย่างจีนสิครับสุดท้ายก็ พักรบ <laughs> แล้วก็ลงมาใช่ไหมครับตอนที่ประกาศไปตอนแรกหลังอย่างหรือล่าสุดตอนนี้นะครับมีนอกจาก BRICS สัปดาห์ที่แล้วขู่คนที่สมาคมกับ BRICS แล้วนะครับสัปดาห์นี้มาอีกแล้วฮะขู่เก็บภาษี 100% กับประเทศคู่ค้าของรัสเซียถ้าเกิดว่า ดีลสันติภาพไม่เกิดขึ้นภายใน50วัน ซึ่งเราก็เป็นคู่ค้ากับรัสเซียด้วยนี่ครับ ประเทศไทยเนี่ย
<laughs> จริงๆคุณวารินพูดน่าสนใจมากเลยขู่นะแต่มันน่าสนใจตรงนี้นะครับคุณวารินว่าคือผมคิดว่าอย่างทรัมป์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ
เออ
ว่าสมมติว่ารัฐมนตรีเขาเนี่ยไปบอกทรัมป์อย่างเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเจรจากับเวียดนามนะครับได้ดีลที่ดีมากเวียดนามจะให้ 0% นะครับซึ่งแต่เดิมเวียดนามหวังว่าสหรัฐจะให้อัตราภาษีอยู่ประมาณ 10-15 ใช่ไหมครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยสัญชาตญาณแรกของเขาก็คือต้องทำให้มันเวอร์กว่า
อืม
<laughs> เดิม นะครับเขาก็เก็บ20อย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่าง
อืม
EU นี่จริงๆก็ควรจะได้ดีลใกล้เคียงกันแล้วนะครับเขาก็ยังไปเก็บ EU 30 อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งแปลว่าเขาเก็บเพื่อจะกดดันขอเรียกร้องต่อ นึกออกไหมฮะคุณวาริน
อืม
คือเหมือนกับให้เขาไปแล้วให้ต่ออีกนะครับ น่าจะให้ได้อีกอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะลดลงมา นึกออกไหมฮะคือมันเป็นคล้ายๆแท็กติกการเจรจาแบบหนึ่งของเขาเพียงแต่ว่าคุณวารินครับปัญหามันอยู่ตรงนี้
อืม
ปัญหาคือแท็กติกนี้เนี่ยนะครับถ้าจะทำให้ได้ผลให้คนกลัวจริงเนี่ย มันจะต้องมีทำจริงด้วยครับคุณวารินคือถ้าขู่ทุกคนเนี่ยนะครับใครก็ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับคุณวาริน
อือหือ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าลดให้บางคนเก็บจริงบางคนได้อย่างนี้กลัวไหมฮะ
อืม
บางประเทศเอาจริงนะฮะบางประเทศลดให้ นะครับคือดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงของประเทศไทยว่าเอ๊ะเราจะอยู่พวกไหนครับเราจะอยู่พวกที่เขาลดให้จริง ขู่เฉยๆหรือเราจะอยู่พวกที่เขาบอกว่าไม่ต้องสนใจเรามากนะครับคือ
อืม
ไม่ซื้อเราก็ไปซื้อเวียดนามได้นะครับแล้วก็ของเราเนี่ยโชว์จริงให้เห็นว่าฉันก็ทำจริง นะครับอันนี้คือความเสี่ยงมากของเรานะครับ
อืม อืม
คุณวาริน เห็นข่าวเนาะว่าเวียดนามเนี่ยตกลงดิวได้หรือดิวไม่ได้เนี่ยตกลงเพราะว่า
เท่าที่คุยกับอาจารย์ปิติเมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เป็นข่าวออกไปนะครับคือทรัมป์ก็จะรวบตึงว่ามันเป็นความสำเร็จในการเจรจาแต่คนในเวียดนามเองเท่าที่อาจารย์ปิติเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เนี่ยคือยังนะครับอาจารย์
แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับคือข่าวเนี่ยออกมานะครับคุณวารินบอกว่าเวียดนามเนี่ยเขาคาดหวัง
ครับ อืม
10 15 นะครับไม่เกินนี้แต่ว่าทรัมป์เล่นเขา
อืม อืม
20นะครับซึ่ง เวียดนามก็บอกเอ๊ะตกใจไม่ได้คุยกันว่าอย่างนี้นี่นาใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ประเด็นของเรื่องคืออะไรครับประเด็นของเรื่องก็คือ20เนี่ยมันถูกสุดนะครับคุณวาริน
อ่า
เมื่อเปรียบเทียบกับบรรดาประเทศทั้งหมดเนี่ยเราโดน36เนี่ยเขาน้อยกว่าเรา16อะครับคุณวารินครับ
อืม ครับครับ
EU โดน30ใช่ไหมฮะเขาน้อยกว่า EU 10ใช่ไหมคือผมก็จะบอกว่ามันโดยเปรียบเทียบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไปไปมาๆนะถ้าทรัมป์เอาจริงเนี่ยนะครับเวียดนามได้ดีลดีที่สุดนะถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย20นี่สูงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มันดีสุดนะครับคุณวาริน
ครับ
คือพอสุดท้ายเนี่ยพอผลทุกประเทศมันออกมาเนี่ยเวียดนามก็จะ happy แล้วว่าทุกคนซื้อของเวียดนาม
อ่า
เพราะว่าถ้าเวียดนาม20ไทย36นะครับคุณวารินถ้าของที่มันเหมือนกันเนี่ยเขาก็สั่งเวียดนามนะครับ
อืม ใช่ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะ20นะครับ
ครับ
แล้วก็ภาษีเนี่ยนะครับมันมีสูตรอยู่นะคุณวาริน
อ่าฮะ
คืออย่างนี้คือถ้าเกิดว่าคุณวารินเก็บภาษี 10% ซึ่งก่อนหน้านี้90วันอะไรเนี่ยเราเก็บ 10% ทั้งโลกใช่ไหมครับทรัมป์
ครับ
นะครับ 10% เนี่ยผู้ผลิตนี่มักจะเป็นคนแบกรับไปนะครับ
อือหือ
ผู้ผลิตก็จะบอกว่าโอเคฉันหั่นมาจิ้นราคาลงนะครับ ถ้าคุณวารินเก็บ20เนี่ยนะครับปกติเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยแบ่งไป10แล้วก็บอกผู้นำเข้าก็ช่วยแบ่งมันไปหน่อย
อ่าฮะ
ผู้นำเข้าก็จะหั่นมาจิ้นราคาลง นะครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเก็บมากกว่า20เนี่ยมันถึงค่อยๆถ่ายให้ผู้บริโภค
อืม
แต่ว่าผมยกตัวอย่างนะครับว่าภาษีในสมัยรัฐบาลทรัมป์1เนี่ยที่เก็บกับจีนเนี่ยเก็บประมาณ 25% ผลกระทบต่อผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้มากเหมือนกับที่หลายคนกังวล แต่เดิมคนนึกว่าเก็บภาษี 25% แปลว่าของจะแพงขึ้น 25% ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เพราะว่าผู้ผลิตก็หั่น margin ลง ผู้นำเข้าก็หั่น margin ลง กลายเป็นถ่ายผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนที่ คนเคยกังวลกัน ถ้าภาษีมันอยู่ในระดับ 10 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะลดมาอยู่ในระดับ 20 อย่างที่เขาให้เวียดนาม นึกออกไหมฮะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้อย่างนี้กับทุกประเทศ
อืม
คุณวาริน
อืม
เพราะว่าเขาก็จะต้องมีโชว์ว่าเอ้ยเขาทำจริงนะเขาขู่จริงนะ ไม่ได้แค่ขู่นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นความยากแหละครับว่าเอ๊ะประเทศไทยนี่จะอยู่กลุ่มไหนครับ อยู่กลุ่มที่เขาขู่เวอร์เพื่อที่จะให้เราเอาของไปประเคน เราเอาของไปประเคนแล้วเขายังขู่เวอร์อยู่นะครับ เพื่อให้ไปประเคนมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าถึงมากขึ้นแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องสนใจเรามากเพราะซื้อของจากเวียดนามแทนเราก็ได้
แล้ว
เนี่ย อันนี้จะน่ากลัวครับ
ไอ้นี่คือข่าว ไอ้นี่คือข่าวลือหรือข่าวจริงครับที่แบบว่าเห็นคนแชร์กันเยอะเลยในโซเชียลเรื่องแรกอะไรกับการตั้งฐานทัพในไทยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เห็นไหมฮะอาจารย์เห็นข่าวนี้ไหมครับขอใช้ท่าเรือทับละมุจังหวัดพังงาตั้งฐานทัพเรือสหรัฐถ่วงจีนแลกลดภาษีทรัมป์
ก็ตอน คือตอนนี้มันก็เลยงงนะฮะว่าเจรจาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจรจาการค้าอย่างเดียวละ
อืม
นึกออกไหมครับ คือมันอาจจะมีเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามาเป็นประเด็นเกี่ยวข้องนะครับ คือยกตัวอย่างนะครับ กระทรวงต่างประเทศก็อาจจะบอกว่าเขาอยากได้เรื่องนี้กระทรวงกลาโหมก็บอกอยากได้เรื่องนี้ของสหรัฐนะครับ มันก็ปนกันหมด นะครับ เพียงแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าในมุมสหรัฐเนี่ยตอนนี้เขาจะ pick winner นะคุณวาริน
อืม
คือเขาสามารถ pick ได้ว่าคนซื้อเวียดนามถูกไหมฮะ ถ้าเกิดว่า rate มันเวียดนาม 20 ไทย 36 เนี่ย ถ้าของเหมือนกันเนี่ยทุกคนก็แห่ไปสั่งเวียดนามครับ
ใช่ไหมครับ
นะฮะ ดังนั้นอันเนี้ยก็คือความไม่แน่นอนมันสูงมากนะครับ แล้วก็ มันก็มีความเป็นไปได้จริง ๆ ครับ คุณวารินว่าเรา จะไม่สามารถเจรจาได้ทันวันที่ 1 สิงหานะครับ
อืมครับ ทางสองแพร่งของเรา แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงอะครับถ้าอย่างนั้น
ก็ทางสองแพร่งก็คือขู่จริงหรือว่าเราจะเป็น อะไรครับ แพ้ให้เชือดให้
อ่า
เขาเรียกอะไรเชือดไก่ให้ลิงดูเหรอครับ
ครับ ก็ยังกลับไปที่อาจารย์บอกครั้งที่แล้วนะครับว่าเราควรจะ
คือ
prepare for the worst ถูกไหมฮะ
เรา hope for the best prepare for the worst นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าผมว่ามาตรการเนี่ยเราต้องเริ่มให้มันชัดเจนเพื่อเรียกความมั่นใจ
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้มาตรการเนี่ยนะครับ มันมี มันมีสองส่วนที่ต้องคิดนะครับคุณวาริน
ครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเยียวยาถูกไหมครับพยุงนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าเราก็ต้อง identify เหมือนกันว่าอะไรที่มันทำต่อไปก็คงลำบาก ทำยังไงให้เขาเปลี่ยนผ่านไปทำอย่างอื่น นึกออกไหมคือมีบางอย่างเหมือนกันนะครับที่เอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราพยุงต่อไปแล้วก็พยุงไปตลอดแล้วครับอย่างนี้มันไม่กลับมาแล้วนะครับ
อืม
อย่างเงี้ยผมคิดว่าเราก็ต้อง ดูวิธีการที่เอ๊ะจะเปลี่ยนผ่าน ไปอย่างอื่นได้ไหมนะครับ และอันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราดีลได้เนี่ยคุณวาริน ก็แปลว่าเราอาจจะเปิดตลาดบางกลุ่มสินค้ามันก็จะกระทบกับกลุ่มสินค้าที่เราเปิดตลาด
ครับ
แต่ถ้าเราดีลไม่ได้เนี่ยก็คือเป็นปัญหาเรื่องการส่งออกใช่ไหมครับเราส่งไปจะติดขัดเพราะอัตราภาษีที่สูง คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่เหมือนกัน ระหว่างที่อันที่เราดีลได้กับอันที่ดีลไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่ามันต้องเตรียมพร้อมแล้วก็พร้อมที่เมื่อสถานการณ์มาปุ๊บสามารถทำได้เร็วยิงได้ตรงจุด มาตรการได้ถูกต้องนะครับและมาตรการนี้ก็ต้องแน่นอนไม่ใช่เพียงแค่พยุงเยียวยาแต่ต้องดูด้วยว่ามาตรการที่จะเปลี่ยนผ่านในส่วนที่อาจจะแบกต่อไป ยาวนานเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
อืมครับแล้วทำไมทรัมป์ถึงจะไม่กลับลำง่ายๆอะครับอาจารย์
ก็ทำให้กลับลำง่ายๆก็เพราะว่าตอนนี้ผลกระทบต่อเงินเฟ้อสหรัฐมันไม่ได้สูงเหมือนที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์นะครับคุณวาริน
อืม
คือเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเนาะว่าเราบอกว่าเก็บภาษี 25% เนี่ยแต่ก่อนเราก็บอกใครจ่ายผู้บริโภคจ่าย แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น นะครับเพราะว่าผู้ผลิตก็หั่นมาจิ้นใช่ไหมครับผู้นำเข้าก็หั่นมาจิ้น และที่สำคัญเนี่ยก็คือช่วง90วันนี้เป็นนาทีทองนะครับ90วันที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาเก็บแค่ 10% นะครับคุณวาริน
อืม
เพราะว่า90วันที่ผ่านมานี่คนนี่สั่งสินค้าตุนไว้พร้อมแล้วนะครับคุณวารินครับ
ครับ
จนตอนนี้มีคนพูดกันถึงขนาดว่า6เดือนเนี่ยสหรัฐสามารถทรัมป์เล่นบ้าๆบอๆนี่ก็ได้เลยเพราะว่าสินค้าคงไม่ขาดแคลนเพราะตุนไว้แล้วอย่างน้อย6เดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์จะเก็บโหดเก็บจริงเก็บอะไรเนี่ยนะครับทรัมป์มี room to play คือมีช่องที่จะเล่นได้เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันยังไม่ถ่ายให้กับผู้บริโภคทันตาเห็น นะครับดังนั้นเนี่ยที่คนคิดว่าโอ้คนสหรัฐเองก็จะเจ็บปวดผู้บริโภคก็จะทนไม่ได้เดี๋ยวก็จะ midterm election ทรัมป์ก็จะต้องกลับลำณขณะนี้มันยังไม่มีแรงกดดันอย่างนั้นนะครับคุณวารินดูนะครับมันแปลกไหมครับตลาดหุ้นสหรัฐนี่ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับคุณวาริน
อื
ต่างมากนะครับจาก 2 เมษาที่รอบแรกที่ทรัมป์เก็บทั้งโลกตอนนั้นนี่ตลาดหุ้นตกเป็นประวัติการณ์ตอนนี้กลับไปทำ new high แล้วเอฟเฟกของ tariff รอบใหม่ของทรัมป์ที่ส่งจดหมายทีละประเทศทีละประเทศนี่ แทบจะไม่มีผลอะไรกับตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะครับ
อืม
แล้วก็นี่ยังไม่นับว่าเขาออกอะไร Big Beautiful Bill ของเขาด้วยเนี่ยนะครับคุณวารินซึ่งได้ใจฐานเสียงเขามากเพราะว่ามันลดภาษี
อืม
มโหฬารเนี่ยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยเขามี ช่องว่างที่จะเล่นเรื่องภาษีได้โดยที่ไม่ได้กระทบกับคนสหรัฐผู้บริโภคสหรัฐฐานเสียงเขาอย่างที่แต่เดิมเนี่ยหลายคนประเมิน
อืม
นะครับเพราะว่ามันตุนสินค้าไว้แล้วนะครับ
อืม
มันมีเวลาให้ปรับตัวนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับลำง่ายๆหรือมีแรงกดดันให้เขากลับลำนะครับ
อืมครับ ในขณะที่เรื่องของจีนนะครับเศรษฐกิจจีนเนี่ยโต 5.2% สวนวิกฤตภัยธรรมชาติครับวันนี้เนี่ยกระทรวงตอบสนองเหตุฉุกเฉินของจีนออกมาพูดถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในครึ่งปีแรกนะครับ ส่งผลให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยตรงเนี่ย 54,000 กว่าล้านหยวนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหรือสูญหายเนี่ย300 กว่าคนนะครับพื้นที่เพาะปลูกก็เสียหาย2กว่าล้านไร่นะครับแต่เศรษฐกิจจีนยังสามารถเติบโตได้สูงถึง 5.2% นะครับอาจารย์
ครับก็ 5.2% นี่มันก็มี ข้อสังเกตดังนี้นะครับข้อที่1ก็คือตัวเลขนี่มันเป็น mixed signal นะฮะก็คือมันมีทั้งตัวที่ดูดีกับตัวที่ไม่ฟื้นนะ คือผมยกตัวอย่างนะครับว่าภาคส่งออกดูดีก็ทุกคนเร่งส่งออกครับคุณวารินช่วง 90 วันนาทีทอง
อืม อืม
ที่ผมบอกเขาตุนสินค้ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นภาคส่งออกดูดี นะครับแต่ภาคการผลิตภาคอสังหานะครับ มันยังไม่กลับมานะครับภาคการบริโภคก็ดูฟื้นเป็นบางจุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันผสมผสานมากระหว่างดีเลว นะครับถ้าคุณวารินจะให้กำลังใจคุณวารินก็ชี้ตรงจุดที่ดีแล้วก็บอกว่ามันดูดีนะโมเมนตัมเริ่มมีนะ 5.2% ไม่น้อยนะครับแต่ถ้าคุณวารินจะหดหู่หน่อยก็ไปชี้ตรงจุดที่มันไม่ฟื้นสักทีนะครับก็บอก
อืม
มันไม่กระเตื้องเลยอะเรื่องอสังหานะครับ มันไม่กระเตื้องเลยนะครับเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันข่าวดีผสมข่าวร้ายนะครับแต่เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม
ความหวังว่ารัฐบาลจีนจะอัดมาตรการกระตุ้นใหญ่เนี่ยมันไม่เกิดนะครับ ถ้าคุณวารินเป็นนักลงทุนแล้วบอกว่าโอ้โดนจีนจะโดนสงครามการค้าเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีเศรษฐกิจจีนก็ไม่ดีรัฐบาลจีนจะต้องอัดบาซูก้าการคลัง
อืม
เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าตัวเลขที่ออกมานี้เขายังทนไหวเขายังคิดว่าพอไปได้ มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่แย่ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวเลขที่แย่ไปเลยอย่างเงี้ยเขาจำเป็นแล้วที่จะต้องอัดมาตรการอัดฉีด นะครับแต่อย่างเงี้ยเขาก็เลี้ยงไข้ทรงตัวไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเศรษฐกิจจีนในปัจจุบันนะครับ
อืมครับ แล้วตลอดทั้งปีโมเมนตัมจะยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมล่ะครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่า คือครึ่งปีที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็น่าจะแย่ลงนะ
อืม
เพราะด้วยเนี่ยสงครามการค้าด้วยการส่งออกที่พอมันส่งออกมันตุนสินค้าไว้แล้วนะครับคุณวาริน
อืม
มันก็น่าจะชะลอตัวลงความกดดันมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตเมื่อครั้งสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าอัตราภาษีที่จีนโดนสหรัฐเก็บเนี่ยที่ตกลงกันได้เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้สูงนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเล่านะครับมันไม่ใช่ 55% ซะทีเดียวนะครับคุณวารินมันจริงๆคือ
ครับ
30%
อืม
นะครับเขาไปเอาสมัยรัฐบาลทรัมป์1 25% มาบวก
ครับ
30% นี่จริงๆก็คือยังต่ำกว่าเราอ่ะ เราสูงกว่าเขา
อืม
6% น่ะคุณวาริน
อืม
นะครับแล้วเนี่ยของจีนก็ถูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแข่งขันได้นะครับ
ครับ
ในขณะนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนมันต้องชะลอตัวลงครับเพราะว่ามันเร่งส่งออกไปช่วงที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าครึ่งปีที่เหลือเนี่ยนะครับเศรษฐกิจจีนก็คงเผชิญแรงกดดันมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าภาพมันยังไม่ได้ย่ำแย่จนรัฐบาลจีนจะต้องออกมาอัดมาตรการกระตุ้น
อืม
บาซูก้าการคลังมโหฬาร ซึ่งถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะปลุกตลาดหุ้นปลุกความมั่นใจคนนะฮะแต่ว่าภาพของเขาก็ยังเป็นการเก็บกระสุนไว้ในอนาคตอยู่นะครับ
อืม ครับอสังหาก็คงยังไม่กระเตื้องเหมือนเดิมถูกไหมครับถ้าเป็นเช่นนั้น
ใช่และอสังหานี่มันไปผูกกับ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ
อืม
เพราะว่าพออสังหามันไม่ฟื้นนี่คนก็ไม่มีความมั่นใจ นะครับคนก็เก็บเงินนะครับคนก็ไม่ใช้จ่ายคนก็บอกประหยัดไปก่อนดีกว่า
อืม
นะครับคือมันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นเลยนะครับคุณวาริน
ครับ
สมัยก่อนอยู่เฉยๆนะครับรวยขึ้นทุกปีเพราะอสังหาพุ่งเดี๋ยวนี้อยู่เฉยๆจนลงทุกปีเพราะอสังหาลง นะครับความมั่งคั่งของคนจีนอยู่ในอสังหานะครับ
อืม
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยไตรมาสแรกจริงๆอสังหามันมีทรงฟื้นนะครับแต่พอมันเจอสงครามการค้าสหรัฐอีกรอบหนึ่งก็กลับมาซบเซาเหมือนเดิมนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นที่เราหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นเนี่ยในเศรษฐกิจของเขาแบบนี้ที่เขายังเก็บกระสุนอยู่เนี่ย เขาจะไม่มาเที่ยวเมืองไทยด้วยไหมครับ นอกจากความกลัวเมื่อกี้ผมอ่านข่าวไปบอกคนจีนที่ไม่มาเที่ยวไทยเนี่ยคือกลัวคนจีนในไทยนะฮะไม่ได้กลัวคนไทยนะ
ก็เนี่ยครับมันหลายปัจจัยใช่ไหมครับเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นข่าว ค่อนข้างเป็นกระแสในเมืองจีนนะครับ แต่ว่าถูกต้องนะครับคุณวารินมันก็มีเรื่องที่คนจีนเน้นเที่ยวในประเทศนะครับคนจีนใช้จ่ายน้อยลง แล้วก็กลายเป็นว่าคนจีนนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าคนจีนรู้สึกว่าของไทยแพง นะครับด้วยค่าเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขารู้สึกว่าเอ๊ะเที่ยวเมืองไทยนี่เดี๋ยวนี้ของแพงแล้วไม่ใช่ของถูกแล้ว นะครับสมัยก่อนมาเที่ยวเมืองไทยรู้สึกว่าของถูกนะครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยด้วยค่าเงินด้วยอะไรอาจจะรู้สึกญี่ปุ่นถูกกว่าอีก นะครับ
โอ้ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าพอมันเป็นยุคที่คนจีนประหยัดเนี่ยมันก็กระทบเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับดร.อาร์มตั้งนิรันดรผมวารินทร์สัจเดวเราสองคนและทีมงานลาไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับเกาะติดเศรษฐกิจ China Update ในวันนี้กับรายการ Econ World สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ